ทีแรกเอาอัน
เอานม
เอานมลง
นมกับไข่
นมกับไข่ กับอันนี้นะ แม่นหยัง
แพนเค้ก แป้งแพนเค้ก
แป้งแพนเค้ก แป้งแพนเค้ก
แมงวันก็หลายขนาด
แป้งแพนเค้ก
แป้งสำหรับทำแพนเค้ก
เอาเบิดเลยบ่ฮะ
ยังน้อยเดียว บ่มีแนวตีไข่ <laughs> โอ้ย แมงวันกันเนาะ
มันจะกินนำบ่
มันหอมเด้ มันหวาน
มันหวาน ไข่เนาะ ไข่ใส่
ไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่หน่วยหนึ่ง
ไปหาซื้อเนยก็บ่มีนะเซเว่น
เจ๊
เออ
เอาเนยใส่พร้อมบ่
มันบ่มีเนย
มันจะแซ่บบ่
เฮาสิได้ทอดใส่น้ำมัน
บ่ เฮาทอดบ่
เออ
เฮาบ่ได้เอาอันบ่ อันแม่นหยัง แม่นหยัง ผงทอดมา ผงฟู
บ่ มา เขามาเฮ็ดมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ที่อยู่ในเมียบ่
เออ อ๋อ เขาปรุงในแป้งมาให้เรียบร้อย
ตีมาเข้า แมงวัน ตีมาเข้ากันแล้วเฮาก็เอาไปทอดแล้วติ หน้าตามันก็เป็นคือกล่องค่ะบ่ กรอบๆ แม่นบ่บัดนี้
นุ่มๆ นะ
นุ่มๆ เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้ว คน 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 ก็คือข้าวปุ้นเนาะ ก็คือเอ็นนะ นัวข้าวปุ้นนะ นัวข้าวปุ้น
สั่งมา นี่เด้
นัวข้าวปุ้นต้องทำอย่างนี้
พักไว้สัก 10 นาที
10 นาที พักไว้ 10 นาที โอ้ ไล่แมงวันก่อนเดี๋ยวแมงวันสิลงไป แมงวันเยอะแยะ พักไว้ 10 นาที แล้วก็เอาไปทอดแม่นบ่ เขาทอดเป็นแผ่นเลยบ่
เออ
แมงวันอย่าลงไปเด้อ อย่าลงไป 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 อย่าลง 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 อย่าลง
เฮาบ่มีกระทะเทฟลอน มีแต่กระทะ
เทฟลอนเอาใส่แล้วมันสิเป็นอันพองขึ้นเลยบ่
เทฟลอนมันสิบ่ติด มันสิบ่ติด
อันนั้นติดอยู่บ่ซั่น กระทะอันนั้น มันจะติดบ่ มันจะติดอยู่บ่ กระทะธรรมดา ตามภาษาบ้านเรา อยู่ป่าอยู่เขา ไปไสบ่ได้ อยู่ทุ่งนาดอน โอ้ย ไล่แมงวัน แมงวันจ๋าอย่าลงนะคะ ไม่ต้องลงนะคะ จะซิมก่อนบ่ จะซิมก่อน จะซิมก่อน ว่ากวนคักขนาดพุ่นน่ะ โอ้ย คักขนาด นิ่มๆ เลยแบบนี้ กวนคัก โอ้ย ถ้าบ่รู้เป็นแบบนี้ บ่แม่นเทฟลอนเด้ แพนเค้กบ้านนา
บ่มีกระทะเทฟลอนเอา
แล้วมันจะพองไหม
บ่มีเนย บ่มี
เนยก็บ่มีอีกนะ สมชื่อบ้านนาอีหลีนะ สมชื่อเค้กบ้านนาอีหลี คนจนเข้าเนื้อเข้าหนังกัน จนได้ที่แล้ว ไฟอ่อนๆ นะบ่ ทำไฟอ่อนๆ ใส่นม แล้วก็แป้งแพนเค้ก
ไข่
ไข่ อย่างละหนึ่งบ่ ไข่หนึ่งฟอง นมหนึ่งกล่อง แป้งแพนเค้กก็หนึ่งกล่อง หนึ่งถุงเนาะ จะเดือดแล้วบ่ จะเดือดแล้ว จะพองบ่ พองแล้วบ่ ติดก้นบ่ ติดบ่ ไหม้บ่ ฮะ อันนี้ซะ เอา มันคือบ่ติดฮะ โอเคอยู่ติ ขนาดบ่มีเนยเลยเนาะ ขนาดบ่มีเนยได้นี่ เอามาชิมดู
มันอยากไหม้แล้วนะ
มันอยากไหม้ติ เมื่อกี้นี่คันแม่นเฮาอันพลิกก่อนค่ะ มันจะเหลืองเนาะ หอมแล้วเด้ มันไหม้ หอมไหม้ หอมไหม้
คันบ่สุกมันก็สิบ่เละหั้นนะ
ฮะ
คันบ่สุกมันสิเละ เอ้ย ให้เราซื้อน้ำผึ้ง มีอยู่บ่น้ำผึ้งแถวอันนะ
บ่มี บ่มีดอก บ่มี เอาน้ำผึ้งมาใส่บ่
เวลากินเฮาก็เอาน้ำผึ้งหวด
น้ำผึ้งหวด
หรือนมข้นก็ได้
เป็นไง โอเค ส่ำนี้เนาะ เอาน้ำผึ้งมาโรยสิ หอมนะเนาะ
ไหนชิมดูดิ
มันได้ทีบ่ คือมันจั่งบ่ติดฮะ ไฟอ่อนๆ น่ะเนาะ
อันนั้นได้ยัง
โอ้ อ๋อ ฮ้อน
ทำไม
เอารสใด
กินกับนมก็แซ่บ
กับนม แซ่บเลย กรอบ
ได้บ่ละ กับกาแฟ
เค้กบ้านนา โอเค กินกับกาแฟ กับนมโอวัลตินเนาะ กลาง เอาบางกว่าเก่า แล้วก็อันพลิกไว้นะ เมื่อกี้เฮาเอาหนาแล้วก็เฮานานพลิกมันก็เลยดำ เอาพอดีกรอบๆ แซ่บละ
เอาละว่าจะไปสิได้มากินข้าว
ขนมปังบ้านนา ขนมปังบ้านนา โอ้ หั่น คือเกือบไหม้อีก เกือบไหม้อีก แผ่นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปก็งามเลยเนาะ <laughs> แผ่น 1 แผ่น 2 แผ่น 3 ไป
ก็ลืมซื้อกระเทียมมา ร้อนตับ
ร้อนตับแตกสิ แผ่นที่ 3 ก็จะงามแล้ว แผ่นที่ 2 ได้อันนี้ แผ่นแรกจะไหม้ แผ่นที่ 2 ก็จะเหลืองไอ้หอย แผ่นที่ 3 ก็จะสีเค้ก
โอ้ย มันฮ้อนกว่า เอ้ย แม่สิตายละ หาก็แก้นี่มัน
ร้อน อาบน้ำ ร้อนเหลือเกินติ อากาศร้อน
ยายมานี่เฮาบ่อยากเมือ
บ่
เออ เราว่าเราเย็นดี
ค่ะขนาด โอ้ย เมือฮ้อนหั่น เฮือนหั่น
เฮือนฮ้อนแล้ว
ฮ้อน บ่มีลมเข้า
แดดมันไล่เราเนาะ เรานอนอยู่นี่
กินข้าวแล้วบ่ลูก
แผ่นนี้หน้าตามันจะออกเหลืองๆ
เออ สวยนะ
เออ มันจะสวย สวยขึ้น สวยขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ทีแรกมันจะดำ อันที่สองมันก็จะเป็นสีคล้ำๆ อันที่สามก็จะเหลืองขึ้นแล้ว สวยขึ้น สวยขึ้นแล้ว อันที่สี่ที่ห้าไปก็จะสวยขึ้น สวยขึ้นแล้ว แล้วก็จะอร่อยแล้ว ถ้ามีน้ำผึ้งมาใส่เนี่ยก็แซ่บเวอร์ ก็จะแซ่บนะ ขนมปังบ้านนา กินกับแจ่ว กินขนมปังกับแจ่ว <laughs> กินกาแฟบ่ได้ กาแฟมันจะบีบ มันหัด หัดเข้าไปกาแฟ
มา มากินข้าวเฮา
พรุ่งนี้มรสุมขึ้นฝั่ง
เราต้องกินขนมปัง
มันจะขึ้นฝั่งมื้ออื่น
พายุบ่ มันจะมาฮอดไสล่ะ
ใหม่เลยได้นะ
มาครับ
เกือบสวย เกือบสวย อันนี้เกือบสวย
มันหากับเมื่อวังหนึ่งได้วัง
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านค่ะ สวัสดีจ้า